วัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็ผมนิวัฒน์นะครับเป็น
บุพามาลี
โรง บุบุพามาเลย เป็นโรงงานแปรรูปพลาสติกอะคริลิกนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ผมเป็นประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็เพิ่งประชุมกรรมการไปแล้วก็คิดว่ากรรมการหลายท่านเนี่ยน่าจะสามารถ connection กับพวกพี่ๆได้ล่าสุดเนี่ยคือรองประธานท่านหนึ่งก็คือเป็น อุปนายกสมาคมการผังเมืองไทยเนี่ย เพิ่งไปประชุมที่นครสวรรค์มาระเบียงเศรษฐีห้าจังหวัด นครสวรรค์เนี่ยคือมีงบลงทุนโรงงานประมาณเป็นหมื่นหมื่นล้านเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์กันอีกทีผมว่าน่าจะเน็ตกับพี่ๆได้งั้นเอาในส่วนของโรงงานของผมก่อนเนาะ ผมเป็นโรงงานแปรรูปพลาสติกอะคริลิกนะฮะก็คือ เราผลิตเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ส่งต่อเรามีเครื่องตัด ซี เอ็น ซี เครื่องเลเซอร์นะครับภายใต้แบรนด์ Acrylic Quality นะครับ เว็บไซต์ acrylic ดอท คอม เลยภาษาไทยนะฮะ acrylic ดอท คอม ถ้าพี่ๆจะ search ข้อมูลนะฮะ acrylic ดอท คอม เลย ครับ
พี่ตั๊กสวัสดีครับ
ไม่ได้เชิญหรอกมา
แฟนพี่
เชิญครับพี่ตั้ม
นานๆนะเพราะว่า present กันทุกคนเลยนะ
ไม่เขาเรียนรู้
พี่ตั๊กมีไฟไหมห้านาที
โอเค อันนี้ก็เป็นออฟฟิศของผมอยู่ที่เมืองปทุมธานีนะห่างจากเมืองทองไปประมาณสักสิบกิโลนะฮะอยู่แถวแยกบางคูวัดนะครับอันนี้ก็เป็นออฟฟิศของเรานะครับเราทำธุรกิจเกี่ยวกับ
พี่ตั้มเดี๋ยว
เริ่มต้นเนี่ยเราซื้อขายแผ่นอะคริลิกพลาสติกก่อนหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงโรงงานมาเป็นแปรรูปแปรรูปหมายถึงว่าเอาแผ่น
พี่ตั้มมาเดี๋ยว เดี๋ยวสั่งนะ
สี่เหลี่ยมนะฮะมาจับพับประกอบเป็นชิ้นงานเป็นโล่เป็นโพเดียมเป็น display เป็นป้ายไฟนะครับ อ่ะ ก็เราก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับอันนี้ก็ เราออกรายการของสสวนะครับร่วม มือกับสสวแล้วก็แล้วก็ออกรายการต่างๆนะครับเราก็ทำ ซี เอส อาร์ ด้วยนะครับ ที่สำคัญของเราเนี่ย ต่างจาก โรงงานหรือร้านป้ายทั่วไปคือเราพัฒนาเครื่องดัดพับอะคริลิกนะฮะอัตโนมัติเครื่องแรกและเครื่องเดียวในประเทศโดยที่จดอนุสิทธิบัตรร่วมกับมพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ ถามว่าเครื่องนี้ดียังไงปกติเครื่องถ้าเราไปตามร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า T-shape stand menu เนาะอันเนี้ยจะใช้ทั่วไปและราคาถูกนะฮะเราไม่สามารถที่จะ แข่งกับคู่แข่งที่เป็นร้านดั้งเดิมได้เราก็เลยใช้เครื่องมือนี้เราสามารถผลิตได้เร็วนะครับกว่าที่คนทำเนี่ย เท่าที่ทดสอบมานะฮะประมาณสามสิบเท่า นะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องเดียวที่เราพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ไปพระนครเหนือใครจบพระนครเหนือบ้าง <laughs> ตึกแรกครับตึกสูงๆตึกไทยเยอรมันเนี่ยนะฮะเราให้นักศึกษาปริญญาโทนี่อาจารย์พึกนะคนนี้ที่มาพัฒนาเราเราขอทุนจาก ทางไอแคปนะครับ อันนี้ข้อเด่นของเรานะครับถามว่าเราทำอะไรบ้างเนี่ยครับเราทำป้ายอะคริลิกนะฮะสแตนตั้งโต๊ะนะครับชั้นวางโล่กล่องบริจาคกล่องใส่โบรชัวร์นะครับกล่องใส่ทิชชู่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นพลาสติกใสๆที่มีการแปรรูปนะโดยส่วนใหญ่มันก็คือพลาสติกอะคริลิก มันมันมันจะมีการเคลมว่าพลาสติกใสๆที่ขึ้นรูปต่างๆเนี่ยที่เป็นการฉีกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่อะคริลิกนะฮะมันจะเป็นพลาสติกเกรดเอที่มันใสๆแต่บางทีคนไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปเคลมว่าเป็นอะคริลิกซึ่งอะคริลิกโดยส่วนใหญ่จะไม่มีการฉีกขึ้นรูปนะก็จะเป็นในการขึ้นรูปเป็นประกอบเป็นพับเป็นดับนะครับ อ่ะอันนี้อย่างกล่องเครื่องสำอางเนี่ยฮะที่เราประกอบงานขึ้นมาเนี่ยอะคริลิกเนี่ยจะเหมือนเฟอร์นิเจอร์ฮะเหมือนเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ประกอบเป็นชิ้นงานต่างๆนะครับอันนี้ก็เราเป็นกระจกสมมุติว่าบริษัทที่เป็น เครื่องสำอางต้องการที่จะ มอบตัว กระจกที่เป็นให้ให้เขารู้จักเนี่ยก็ก็สั่งเราฮะอันนี้แต่ก่อนเนี่ย เครื่องสำอางก่อนที่เศรษฐกิจจะไม่ดีเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่เราจะผลิตไอ้กล่องที่ใส่เครื่องสำอางเป็น display เครื่องสำอางเยอะมากใน Eve and Boy โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาสั่งที่เรานะครับ อ่ะอันนี้เป็นกล่องบริจาคตามรูปแบบต่างๆของกล่องบริจาคนะครับที่เราผลิตเนาะ